สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ดรแนนน่ะสิมากินทุเรียนเด้อค่ะ ทุเรียนพันหมอนทอง รสชาติดีกรอบนอกนุ่มใน ละมุนลิ้นละลายในปาก โอ้ยแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ผู้ขายเพิ่นสิฮู้ว่าดรทุเรียนเนี่ย ดรแนนเพิ่นเอิ้นดรทุเรียน กินทุเรียนจะบ่มักกินมักทุเรียนที่สุกคัก
อืม
เพิ่นจะกินทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มใน นุ่มในนะคะ เนื้อไก่ฉีกว่าซั่นเพิ่นว่า ฉีกออกมามันสิคือเนื้อไก่นี่เด้ อืม รุ่นกรอบนอกนุ่มในนี่ เวลาเราฉีกออกมาเหมือนเนื้อไก่เลยเด้ค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ดรทุเรียนก็ไปซื้อมา ซื้อมาสี่ห้าหน่วย รวมแล้วได้จ่ายตังประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะคะ เกือบพันเก้าเหลืออีกนิดหน่อย ก็เอามากินค่ะ
อืม
ขออภัยเด้อผู้ใดที่บ่มักกินทุเรียนก็อย่าฟ้าวรังเกียจเด้อค่ะเด้อ มันแซ่บแต่เด้อค่ะ ทุเรียนบ่แม่นปลูกได้ง่ายๆเด้อค่ะ ใช้เวลา หกเจ็ด ปีได้จั่งปลูกจั่งเป็นหน่วยเนาะ เป็นแล้วก็ขายก็แพง แล้วยามอันนั้นก็กิโลละสองร้อยกว่าก็มีเด้อค่ะ แล้วแต่เกรด อันนี้ก็ซื้อมาแบบจุกๆนะคะ พลูใหญ่ๆ จุกๆ กินให้จุกไปเลย จวดๆ มาเด้อจ้า